สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sign Tech กับผมทรายอีกครั้งนะครับ คุณผู้ฟังครับ ถ้าผมพูดคำว่า Wellness ภาพแรกที่แวบเข้ามาในหัวของคุณคืออะไรครับ เชื่อว่าร้อยละ เก้าสิบ น่าจะนึกถึงภาพการนอนนวดผ่อนคลายในสปาหอมๆ หรือการไปโรงพยาบาลหรูๆ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมบอกว่านั่นเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งส่วนเล็กๆ เท่านั้น เพราะจริงๆ แล้ว Wellness ในวันนี้มันคือระบบเศรษฐกิจขนาดมหึมา ที่มีมูลค่าเกือบ เจ็ด แสนล้านบาท และกำลังจะกลายเป็นเครื่องยนต์เศรษฐกิจตัวใหม่ของประเทศไทย วันนี้ผมจะพาไปถอดรหัสเบื้องหลังตัวเลขนี้ครับ ว่าทำไมคำว่า สุขภาพ ถึงกลายเป็นทองคำในยุคดิจิทัล และเทคโนโลยีจะเข้ามาเปลี่ยนเกมนี้ได้อย่างไร มาหาคำตอบไปพร้อมกันครับ ก่อนอื่นเราต้องมาล้างภาพจำเดิมๆกันก่อนครับ สมัยก่อน Wellness คือการที่เราป่วยแล้วไปซ่อม หรือเหนื่อยก็ไปนวด แต่เดี๋ยวนี้ความหมายมันเปลี่ยนไปเป็นเชิงรุก หรือ proactive ครับ มันคือการเลือกใช้ชีวิตเพื่อไม่ให้ป่วย ตั้งแต่ตื่นนอน กินข้าวทำงานไปจนถึงเข้านอน ซึ่งพอพฤติกรรมเปลี่ยน ตลาดมันเลยใหญ่ขึ้นมหาศาลครับ จากข้อมูลล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า มูลค่าตลาด Wellness ของไทย เราพุ่งไปแตะระดับ ยี่สิบจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือเกือบเกือบเจ็ดแสนล้านบาท ตัวเลขนี้ไม่ธรรมดานะครับ มันใหญ่พอๆกับอุตสาหกรรมหลักของประเทศบางตัวเลยทีเดียว ทีนี้ถ้าเราผ่าตัดก้อนเค้กเจ็ดแสนล้านบาทนี้ดู เราจะเจอความจริงที่น่าตกใจครับ เรามักจะคิดว่าเงินส่วนใหญ่เข้ากระเป๋าโรงพยาบาลหรือคลินิกใช่ไหมครับ ผิดถนัดเลยครับ ก้อนนั้นมีแค่ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์หรือ หนึ่ง ใน สาม เท่านั้นเอง แต่เงินก้อนใหญ่จริง ๆ อีก หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์มันไปอยู่ที่ธุรกิจเกี่ยวเนื่องครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาชาวต่างชาติบินมารักษาตัวที่ไทย เขาไม่ได้มาคนเดียว และไม่ได้นอนโรงพยาบาล เขาต้องจองโรงแรม ต้องกินอาหารสุขภาพ ต้องเดินทางท่องเที่ยว ต้องช้อปปิ้ง นี่แหละครับคือสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์เรียกว่า multiplier effect หรือตัวคูณทางเศรษฐกิจ คือนักท่องเที่ยวสุขภาพหนึ่งคนเข้ามา สร้างแรงกระเพื่อมให้เงินกระจายไปสู่ธุรกิจอื่น ๆ มหาศาล ตั้งแต่โรงแรม ห้า ดาว ไปจนถึงเกษตรกรที่ปลูกผักออร์แกนิกส่งร้านอาหาร แล้วในมุมของเทคโนโลยีล่ะ มันเข้ามาอยู่ตรงไหนของเรื่องนี้ บอกเลยครับว่าเทคโนโลยีคือพระเอกที่ทำให้ Wellness มันจับต้องได้มากขึ้น เทรนด์หนึ่งที่มาแรงมากคือ Wellness Real Estate หรืออสังหาริมทรัพย์เพื่อสุขภาพ มันไม่ใช่แค่คอนโดที่มีฟิตเนสอีกต่อไปครับ มันคือบ้านที่รู้ใจเรา ลองจินตนาการถึงห้องนอนที่มีระบบเซ็นเซอร์ คอยวัดคุณภาพอากาศ มีระบบไฟที่ปรับแสงเองตามนาฬิกาชีวิตของเรา หรือ Circadian Rhythm เพื่อให้เราหลั่งฮอร์โมนนอนหลับได้ดีที่สุด เทคโนโลยีพวกนี้กำลังเปลี่ยนที่อยู่อาศัยให้กลายเป็นสถานีชาร์จพลังชีวิต อีกเทรนด์หนึ่งคือ preventive care หรือการแพทย์แม่นยำ เมื่อก่อนเราต้องรอให้เจ็บป่วยก่อนถึงจะรู้ แต่เดี๋ยวนี้เรามี เอ ไอ มีการตรวจยีน หรือ Genomics ที่บอกความเสี่ยงเราได้ล่วงหน้า เหมือนเรารู้พยากรณ์อากาศก่อนพายุจะเข้า เราก็เตรียมตัวป้องกันได้ทันท่วงที นี่คือการเปลี่ยนจากซ่อมสุขภาพมาเป็นสร้างสุขภาพอย่างแท้จริง ฟังดูสวยหรูใช่ไหมครับ แต่เหรียญย่อมมีสองด้าน ในขณะที่เรากำลังจะก้าวไปเป็น medical hub ของโลก เรากำลังเจอกับระเบิดเวลาลูกใหญ่ นั่นคือวิกฤตขาดแคลนบุคลากร เรามีโรงพยาบาลที่ทันสมัยที่สุด มีเครื่องมือแพทย์ระดับโลก ฮาร์ดแวร์เราพร้อมมาก แต่เรากำลังขาดซอฟต์แวร์หรือคนครับ หมอ พยาบาล นักกายภาพบำบัดกำลังเข้าสู่ภาวะสมองไหล ถูกดึงตัวไปต่างประเทศ หรือเกิดภาวะ burnout จากงานที่หนักเกินไป ตรงนี้แหละครับ คือโจทย์หินที่สุด ถ้าเราแก้ไม่ได้ ความฝันที่จะเป็นเมืองหลวง wellness ของโลก ก็อาจจะสะดุดได้ บทสรุปของเรื่องนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญของประเทศไทยครับ เรามีจุดแข็งที่ใครก็เลียนแบบไม่ได้ คือ Service Mind หรือหัวใจบริการแบบไทย ๆ ที่มีความนุ่มนวล ใส่ใจ ทางรอดของเราคือการผสมผสานครับ เราต้องเอา High Tech หรือเทคโนโลยี เอ ไอ ข้อมูลเข้ามาช่วยผ่อนแรงบุคลากร เข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วเอา High Touch หรือการบริการด้วยใจของคนเข้าไปเติมเต็ม ถ้าเราทำสมการนี้ได้ลงตัว ไทยเราจะไม่ใช่แค่ประเทศที่ขายบริการราคาถูก แต่เราจะเป็นผู้นำด้านสุขภาพที่ยั่งยืนระดับโลกได้จริง ๆ สำหรับวันนี้
หวังว่าทุกท่านจะเห็นภาพโอกาสที่ซ่อนอยู่ในธุรกิจสุขภาพมากขึ้นนะครับ
ไม่แน่ว่าไอเดียธุรกิจใหม่ของคุณอาจจะเริ่มต้นจากเรื่องสุขภาพใกล้ตัวก็ได้ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า
กับผมทรายในรายการ Sci-Tech สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ